สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามหรือ VNL สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งแมตช์แรกสนามที่สามสัปดาห์ที่สามนี้ที่ประเทศไทยนะครับไทยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมก็รอติดตามชมได้เลยนะครับมีแล้วนะครับสำหรับ วี เอ็น แอล คะแนนตารางตอนนี้นะครับก็วิ่งออกมาแล้วซึ่งแข่งขันไปแล้วเนี่ยสองคู่นะครับสำหรับสรุปผลล่าสุดวันนี้นะครับ สำหรับไทยเองนะครับมีสามสิ่งที่จะจบสาวส้มให้ได้ในแมตช์แรกสนามที่สามนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเรื่องนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามหรือ VNL สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันสองสนามสองประเทศนะครับคู่แรกเป็นเยอรมนีกับสาธารณรัฐโดมินิกันเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแข่งจบไปแล้วนะครับซึ่ง แข่งที่เกาหลีใต้นะคู่ที่สองโครเอเชียพบแคนาดา แข่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแข่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งแข่งที่ประเทศไทยส่วนคู่ที่สามเป็นบัลแกเรียกับเกาหลีใต้ กำลังเริ่มการแข่งขันนะครับอยู่ที่เกาหลีใต้นะแล้วก็คู่ที่สี่ ไทยพบกับเนเธอร์แลนด์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้นะครับก็แข่งที่ประเทศไทยทีนี้นะครับสำหรับสรุปผลตอนนี้เนี่ยนะครับ แข่งเสร็จไปแล้วสองคู่ แล้วก็ตอนนี้เกาหลีใต้กับทาง บัลแกเรียกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ สำหรับคู่แรกนะครับเยอรมันเอาชนะ สาธารณรัฐโดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบแปดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับเกมนี้เยอรมันยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีในเรื่องของการเสิร์ฟนะคุณผู้ชมเสิร์ฟหนักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การบล็อกของเยอรมันค่อนข้างดีทีมนะครับค่อนข้างที่จะทำเกมรุกได้ดีส่วนโดมินิกันนะครับทีมค่อนข้างที่จะรวนหน่อยแต่ว่าเกมรุกเขาก็ยังดีแต่ทั้งนี้นะครับเขาก็พ่ายไปด้วยในเรื่องของการรับเสิร์ฟเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นคู่ของโครเอเชียกับแคนาดาแข่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้ที่ประเทศไทยผลปรากฏนะครับโครเอเชียแพ้แคนาดาไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ถือได้ว่าแคนาดาเอาชนะโครเอเชียได้สามเซตนะครับสำหรับในแมตช์นี้นะครับทำให้แคนาดามีคะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากติดตามการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ บักกะบู ดอท ที วี แล้วก็ เทโลเอเชีย ดอท คอม นะครับทางเว็บไซต์เนี่ยสามารถชมสดได้ ซึ่งบางคู่นะครับที่ไม่ใช่ ทีมสาวไทยเนี่ยช่อง เจ็ด เอช ดี จะไม่ได้ถ่ายทอดสดนะแต่ทั้งนี้นะครับช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดคู่ที่เป็นคู่สาวไทยกับทีมชาติที่จะต้องเจอนะครับอย่างวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสิบหก นะครับเวลา สองทุ่มสามสิบนาที ถ่ายทอดสดนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เนี่ยดูง่ายสุดแล้วนะครับซึ่งไทยจะพบกับเนเธอร์แลนด์วันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยด้วยแล้วก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับท่านใดที่มีบัตรเข้าไปชมนะครับก็ยินดีด้วยนะครับจะได้เกาะติดขอบสนามนะครับก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมสาวไทยด้วยนะครับสำหรับตอนนี้มีตารางคะแนนนะครับสำหรับตารางสะสมคะแนนของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็เริ่มขึ้นในสนามที่สามแล้วนะครับตัวเลข การแข่งขันตัวเลขคะแนนก็ปรากฏดังนี้นะครับอันดับที่หนึ่งตอนนี้โปแลนด์ยังรั้งอันดับหนึ่งนะครับมีทั้งหมดเนี่ยนะครับยี่สิบแต้มก็คือแข่งแปดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งมียี่สิบแต้มรอแข่งอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อันดับสองสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ แข่งแปดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งมีสิบเก้าแต้มอันดับที่สามเยอรมนีแข่งเก้าชนะเจ็ดแพ้สองมีสิบเก้าแต้มเยอรมนีนะครับได้แต้มเพิ่มจากการชนะโดมินิกันไปนะครับซึ่งแข่งไปแมตช์แรก ของสนามที่สามแล้วส่วนอันดับสี่เป็นตุรกีแข่งแปดชนะหกแพ้สองมีสิบเก้าแต้มอันดับที่ห้าจีนแข่งแปดชนะหกแพ้สองมีสิบแปดแต้ม อันดับที่หกบราซิล แข่งแปดชนะหกแพ้สองมีสิบแปดแต้มอันดับที่เจ็ดญี่ปุ่นแข่งแปดชนะห้าแพ้สามมีสิบหกแต้มอันดับที่แปดอิตาลีแข่งแปดชนะห้าแพ้สามมีสิบสองแต้มอันดับที่เก้าแคนาดาแข่งเก้าชนะสี่แพ้ห้ามีสิบสามแต้มแคนาดานะครับเพิ่งเอาชนะโครเอเชียไปสามต่อศูนย์เซตนะครับทำให้แต้มเพิ่มขึ้นมาสามแต้มนะครับแล้วก็อันดับที่สิบเป็นเซอร์เบียแข่งแปดชนะสามแพ้ห้ามีสิบแต้มอันดับที่สิบเอ็ด โดมินิกันแข่งเก้าชนะสามแพ้หกมีเจ็ดแต้มยังเท่าเดิมนะครับเพราะว่าแพ้ให้กับแคนาดาไปแล้วก็อันดับที่สิบสองเนเธอร์แลนด์แข่งแปดชนะสองแพ้หกมีแปดแต้มอันดับที่สิบสามไทยแข่งแปดชนะสองแพ้หกมีแปดแต้มอันดับที่สิบสี่โครเอเชียแข่งเก้าชนะสองแพ้เจ็ดมีหกแต้ม แพ้ให้กับแคนาดาไปไม่ได้แต้มนะครับแล้วก็อันดับที่สิบห้าบัลแกเรียแข่งแปดชนะหนึ่งแพ้เจ็ดมีห้าแต้มแล้วก็อันดับที่สิบหกเกาหลีใต้แข่งแปด ไม่ชนะเลยนะครับมีศูนย์แต้มอันนี้ก็เป็นตารางคะแนนล่าสุดนะครับซึ่งไทยเรานะครับก็กำลังจะเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งก็รอการแข่งขันนั่นเองนี่เป็นตารางสรุปล่าสุดนะครับตอนนี้ที่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของตารางคะแนนสะสมของเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเริ่มขึ้นในสนามที่สามแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องของสถิติการพบกันระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์นะครับสำหรับการพบกันเนี่ยเอาห้าครั้งหลังล่าสุดนะครับแล้วก็จะมีครั้งที่หกย้อนหลังกลับไปนะคุณผู้ชมเราจะได้รู้ว่าเขาเจอกันมาเนี่ยนะครับผลแพ้ผลชนะเป็นอย่างไรนะ ในช่วงของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นศึกมองเทอร์มาสเตอร์ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์หนึ่งต่อสามเซตนะครับ ครั้งต่อมาเป็นเวิลด์กรังด์ปรีซ์สองพันสิบเจ็ดไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ศูนย์ต่อสามเซต ครั้งต่อมาเนชั่นลีกสองพันสิบแปด ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ศูนย์ต่อสามเซต ครั้งต่อมาเนชั่นลีกสองพันสิบเก้าไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไปศูนย์ต่อสามเซต แล้วก็เนชั่นลีกสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับไทยก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไปศูนย์ต่อสามเซตนะคุณผู้ชมแต่ว่า เราจะมีช่วงที่เราชนะได้ครั้งหนึ่งคือปี สองพันสิบหก ถ้าเราเจาะลึกลงไปอีกนะคุณผู้ชมก็คือปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับเป็นศึกมองเทอร์มาสเตอร์นะครับไทยเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้สามต่อสองเซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แล้วก็ สิบห้าต่อสิบ ถือได้ว่านะครับถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ยอีกแมตช์หนึ่งไทยก็เคยชนะเนเธอร์แลนด์เหมือนกันไม่ใช่ว่าแพ้รวดนะ อันนี้เป็นสถิตินะครับสถิติก็คือนำมาวิเคราะห์คุณผู้ชมว่าเกมต่อจากนี้นะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรก็ถือได้ว่า ก็มีสิทธิ์ชนะนะครับแล้วก็มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันแต่ทีนี้นะครับ ความร้ายกาจของเนเธอร์แลนด์คือความสูงแล้วก็เรื่องของ ระบบทีมที่เขาเล่นกันค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม แต่สาวไทยเนี่ยนะครับก็พยายามปรับเกมนะครับเพื่อที่จะ คว้าชัยในแมตช์นี้ให้ได้นะ ตอนนี้นะครับโค้ชด่วนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเขาก็ มีการฝึกซ้อม มีการวางแผน แอดมินก็เชื่อว่าด้วยกำลังใจคนไทยที่ไปให้กำลังใจไปเชียร์ข้างสนามด้วยเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีให้กับทีมสาวไทยสู้ได้ในวันนี้สำหรับจุดนะครับที่เป็นจุดแข็งของเนเธอร์แลนด์ก่อนเลยคือเรื่องของเกมรุกที่หลากหลายนะครับคล้ายๆไทยแต่ว่าอาจจะไม่รุก แบบซับซ้อนเหมือนไทยอย่างเช่นลูกสูตรของเราอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมรุกที่หลากหลายของเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับจาก VNL สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่ทำคะแนนจากเกมรุกที่หลากหลายได้นะครับพอสมควรเลยนะ ผู้เล่นในการทำแต้มเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ คะแนน ขณะที่ฝั่งไทยเนี่ยนะครับมีตัวตบหลัก หก คนก็จริงนะแต่ชัชชุออนเนี่ยตบไปคนเดียวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าห่างจากเพื่อนๆไปเยอะนะทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเป้าโจมตีถูกเสิร์ฟจี้อยู่บ่อยครั้งจนเหมือนเป็นตัวรับอิสระ หนึ่งคนไปเลย และทีนี้นะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเขามีเซตเตอร์ที่ใช้งานได้สลับกันไปมาได้ อย่างนี้คุณผู้ชมเซตเตอร์เนี่ยเปรียบเสมือนหัวใจหลักของทีม ที่มีหน้าที่คอยบัญชาเกมรุกได้นะครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าเซตเตอร์เนี่ยสามารถที่จะเซตลูกตั้งลูกให้คนที่ตบหัวเสาได้นะครับหรือว่าตบด้านหลังได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำแต้มให้กับทีมได้นั่นเองนะทีนี้นะครับสำหรับ ทางทีมสาวไทยเองเนี่ยนะครับบอกว่าเน้นสามสิ่งนี้นะครับเพื่อจบสาวส้มสาวส้มก็คือเนเธอร์แลนด์นะคุณผู้ชมสีส้มสีแสดเนี่ยนะครับเป็นสีประจำชาติของเนเธอร์แลนด์อีกสีหนึ่งนะ ซึ่งอัชราพรคงยศเนี่ยนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดใจก่อนการแข่งขันเนชั่นลีกสนามที่สามนะครับซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนะหลังการฝึกซ้อมอัชราพรให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ทุกคนในทีมเนี่ยกำลังโฟกัสไปที่ตัวเองทีมและการแก้ไขข้อบกพร่องพร้อมให้ สำหรับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงเข้าสู่ระบบวันแรกของเรานะครับ แล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็พยายามโฟกัสตัวเองพยายามโฟกัสทีมกันมากขึ้นพยายามแก้ไขข้อบกพร่องของทีมให้มากขึ้นตอนนี้ก็จะถึงวันแข่งแล้วนะครับ หนูมองว่าสภาพทีมร่างกายเราเต็มร้อยมากๆพร้อมที่จะต่อสู้กับแมตช์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ หนูรู้สึกว่าเป็นแมตช์ที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าเราไม่ได้มาแข่งที่ไทยนานมากก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆถ่ายทอดสดเป็นต้นนะครับทางออนไลน์ด้วยนะครับซึ่ง อัชราพรก็กล่าวขอกำลังใจนะครับจากคุณผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยนะครับคว้าชัยในแมตช์นี้ให้ได้นะคุณผู้ชมก็เพื่อที่จะ ลุ้นนะครับรอบที่ลึกขึ้นหรือว่าลุ้นในเรื่องของอันดับโลกที่เพิ่มขึ้นคุณผู้ชมนะครับก็เป็นผลงานสาวไทยต่อไปนะก็ส่งแรงใจกันนะครับวันนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพวกเรามีนัดกันนะครับใครที่มีตั๋วชมสนามก็ยินดีด้วยนะครับใครไม่มีก็ชมทางออนไลน์นะคุณผู้ชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลแล้วก็การแจ้งคะแนนรวมถึงผลวอลเลย์บอลต่างๆแน่นอนครับสวัสดีครับ